And rider are connected as one.
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ใน การทำพิธีส่งมอบ
Acceleration down the straight, and listen to that beautiful sound.
รถ วาย แซดเอฟ R1M
There's nothing like it.
สี่คันแรกของประเทศไทย หลังจากที่ Yamaha ได้มีการเปิดตัว รุ่น วายแซด
The bike really leaps off the corners.
เอฟ อาร์ วันและ R1M ครั้งแรกนะครับในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบสี่ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และมีการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการนะครับในงานมอเตอร์โชว์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในเมืองไทยของเรา ก็ปรากฏว่าสามารถสร้างยอดจับจองถล่มทลายเป็นครั้งแรกนะครับในบรรดารถซุปเปอร์สปอร์ตขนาด หนึ่ง พัน cc โดย YZF-R วัน นั้นนะครับเปิดให้จองในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท R1M นั้นนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่างไรก็ตามนะครับก็ปรากฏว่า YZF-R วัน และก็ R1M นั้นเกิดความนิยมขึ้นทั่วโลกทำให้ Yamaha Motor นั้นนะครับไม่สามารถส่งรถให้กับคนไทยได้ และล่าสุดครับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมา Yamaha ได้ทำพิธีส่งมอบรถ YZF-R วัน เอ็ม สี่ คันแรกของประเทศไทยนะครับอย่างเป็นทางการที่โชว์รูม Yamaha Rider Club ถนนเกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานคร โดยมีคุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์รองประธานกรรมการบริหารของ Yamaha ให้เกียรติมาส่งมอบรถด้วยตัวเองนะครับและได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าบิ๊กไบค์ของ Yamaha นั้นมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมาย ในภาพรวมของตลาดบิ๊กไบค์เมืองไทยครึ่งปีที่ผ่านมาโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดย Yamaha มีการเตรียมแผนขยายโชว์รูมขึ้นจาก สิบสาม แห่งเป็น สิบหก แห่ง และจะมีการเปิดรถใหม่อีกอย่างน้อย สอง โมเดลในปีนี้ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของการทำพิธีส่งมอบรถอย่างเป็นทางการนะครับ โดยคุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์นั้นได้มีการพูดคุยกับทุกคนอย่างเป็นกันเอง ทั้ง สี่ คนประกอบไปด้วยคุณสรากรมุกประดับนะครับ คุณวัชระวเศษสร้อย คุณมานะสุทธยาลัย คุณอัครกิจวรโรจน์นะครับ นี่คือ สี่ คนแรกของ Yamaha YZF-R1M ซึ่งทุกคนต่างก็เฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานแบบข้ามปีนะครับ คุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์นั้นได้มีการมอบเสื้อแจ็คเก็ตให้กับทุกคนนะครับด้วยตัวเอง นี่คือภาพบรรยากาศของประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของ Yamaha ในเมืองไทยของเราครับ กับการเปิดรถใหม่ ที่เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีระดับ MotoGP นี่คือสุดยอดของมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตขนาด หนึ่ง พัน cc เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง และในช่วงนี้นะครับ เราจะมาฟังความรู้สึกของคนที่จับจอง R1M คนแรกของเมืองไทยนั้นเป็นอย่างไร ลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ผม X นะครับผมวัชระวเศษสร้อยครับผม ก็ถามว่าในเรื่องของ อาร์ วัน เองเนี่ยผมชื่นชอบ อาร์ วัน มานานแล้วครับผม ตั้งแต่ อาร์ วัน ตัวเดิมก็คือ สองพันสิบ ตัวนั้นเอง ผมก็รับรถกับ Valentino Rossi ครับผม ผมก็จองตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่ครับผม แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ อาร์ วัน มาหลาย ๆ รุ่นก็มีความชื่นชอบในตัวของ อาร์ วัน เอง รู้สึกว่าเหมือนมันสร้างมาเพื่อผมเองเลยก็ได้ อาร์ วัน นะครับผม ก็มีโอกาสได้ใช้หลาย ๆ รุ่นก็ไม่ไม่ชอบเท่ากับ Yamaha นะครับผม ยิ่งเป็น Yamaha อาร์ วัน เนี่ยรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเรามากเลย พูดถึง Yamaha R1M เนี่ยผมจองมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด เลยไม่รู้ว่าทางผู้บริหารจะว่าอะไรหรือเปล่า <laughs> ขอจองกับเซลล์เขาเองก็ตอนนั้นจองยังไม่รู้เลยว่า อาร์ วัน เนี่ยจะมี R1M หรือว่า อาร์ วัน ธรรมดารู้แต่ว่าจะมี อาร์ วัน ออกมาใหม่ตอนนั้นก็ตัดสินใจที่จะเลือกตัว อาร์ วัน ก่อนแล้วกันก็ขับมาซึ่งก็มีข่าวก็ว่าจะ อาร์ วัน จะออกมาก็มี อาร์ วัน ธรรมดาแล้วก็ R1M ผมตัดสินใจเลือก R1M เพราะว่าคิดว่าโอเคอย่างน้อย Yamaha ทำมาเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วถึงมี ก็มาดูก็ไม่เสียใจครับผมที่รอมานานก็วันนี้ก็ดีใจแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ใช้ Yamaha R1M ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็มีออปชันที่รู้สึกว่าเหมาะกับตัวผมแล้วก็เข้ากับตัวผมครับมากที่สุดครับผม
ครับ ชื่อออโต้ครับครับ เป็นลูกค้า Yamaha ครับ ตั้งแต่ปี สิบสี่ ครับ รถคันแรกก็ YZF-R วัน สองพันสิบสี่ ครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ T-Max แล้วก็คันล่าสุดจะเป็น YZF-R วัน สองพันสิบห้า ครับผม สุดท้ายก็จะเป็นคันนี้ครับ R1M ครับ จริงๆแล้วมันเป็นความลงตัวที่เป็นที่สุดของสปอร์ตครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็คือจบเลยทุกอย่าง นะครับ ได้มาก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ความรู้สึกแรกจริงๆแล้วต้องบอกว่าชอบชอบในความเป็นลงตัวด้านดีไซน์ก่อน ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ขับตัว สิบห้า มาก่อนแล้ว นะครับ แล้วเจอระบบเทคโนโลยีที่เป็น นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนขับ ครับผม ถ้าชอบเลยครับ ผมว่ามันมีความ ใช่ครับ มันมีความดุดันในตัวเองครับ ความเป็นความเป็น ความเป็นตัวเอง ความที่แตกต่างจากจาก สปอร์ตตัวอื่นก็คือความความดุดันของเขาเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราได้ลองขี่จริงๆแล้วเนี่ยจะรู้ว่า ความมันในการขับขี่ครับ หรือว่าเทคโนโลยีที่มากับตัว R1M เนี่ยจะช่วย support ความรู้สึกของเราทุกอย่างเลยครับ ลงตัวมากครับ
ทั้ง สี่ คนต่างก็ดีใจนะครับ ที่มีโอกาสได้ทดลองขับขี่ YZF-R วัน เอ็ม เป็น สี่ คนแรกของประเทศไทย จุดเด่นของ YZF-R วัน เอ็ม นั้นก็คือความเป็นสุดยอดของมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต พัน cc เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงนะครับ ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้าที่ หมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที พื้นฐานเครื่องยนต์ของ YZF-R วัน และ R1M นั้นจะเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ภายนอกหลายจุดด้วยกัน เริ่มจากนะครับโช้คอัพหน้าหลังแบบไฟฟ้าของ Öhlins นะครับ อี อาร์ เอส ก็หมายถึง Electronic Racing Suspension โดยมีกล่อง เอส ซี ยู นะครับก็คือ Suspension Control Unit เป็นตัวควบคุมการทำงานได้ R1M นั้นจะมีกล่อง ซี ซี ยู นะครับ Communication Control Unit ทำงานร่วมกับ จี พี เอส แสดงผล Lap Time บนหน้าจอดิจิตอลนะครับ ซึ่งสามารถส่งข้อมูลต่างๆนะครับผ่านทางแท็บเล็ตได้ทันที จุดที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของชุด fairing ภายนอกเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันครับ นี่คือ YZF-R วัน เอ็ม ที่มีความสวยงามนะครับ โดดเด่น เหนือชั้นกว่า YZF-R วัน รุ่นธรรมดาอย่างมากมายทีเดียว ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ อาร์ วัน และ R1M ที่เหมือนกันก็คือการใช้กล่องควบคุมแบบ ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกนนะครับ วัดความเฉื่อยโดยมี G sensor หรือว่าไจโรนะครับเป็นตัววัดข้อมูลแบบ สาม มิติ หน้าหลังซ้ายขวาบนและล่างนะครับ นั่นก็คือทิศทางของการทำงานรถมอเตอร์ไซคันนี้ ผลที่ตามมาก็คือระบบ Traction Control นะครับที่สามารถทำงานได้ในขณะเข้าโค้ง ระบบ เอส ซี เอส นะครับหรือ Slide Control System ระบบ Front Lift Control System นะครับป้องกันหน้ายก รวมถึงระบบ Launch Control System นะครับและยังมีระบบ Quick Shift ในการปรับเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็ว โครงสร้างตัวถังของ อาร์ วัน และ R1M นั้นนะครับเป็นแบบ Delta Block Aluminum Alloy Swing Arm สามเหลี่ยมหงายขึ้นด้านบนนะครับ Subframe หลังแบบแมกนีเซียมอลลอย ท่อไอเสียแบบไทเทเนียมนะครับ สี่ ออก สอง ออก หนึ่ง มีวาล์ว X up เป็นตัวเปิดปิดที่บริเวณก่อนถึงปลายท่อไอเสีย ลูกสูบ forged อลูมิเนียมอัดขึ้นรูปนะครับก้านสูบไทเทเนียม วาล์วไอดีไทเทเนียม มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาถึง top speed ของ R1M นั้นทำได้เท่าไหร่ จากการทดสอบของต่างประเทศนั้นก็ปรากฏว่านะครับเกียร์หนึ่งของ R1M นั้นทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที เกียร์สองทำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที เกียร์สามนะครับ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที เกียร์สี่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที ส่วนเกียร์ห้านะครับทำได้สูงสุด สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขณะที่เกียร์หกนั้นนะครับเป็นเกียร์ที่ล็อกความเร็วไว้ โดยทำได้เท่าเดิมนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่รอบต่ำลงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ จะเห็นได้ว่านะครับถ้ามีการล็อกความเร็วไว้ R1M นั้นจะสามารถทำได้สูงกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอน และนี่ก็คือความสุดยอดของ R1M นะครับ รถซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่ง พัน cc ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้ เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้วพบกับรายการกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ